ว่ากลุ่มของนายตู้ห่าวเป็นหนึ่งใน5กลุ่มในทุนจีนที่ประกอบธุรกิจสถานบันเทิงในไทยโดยแอบแฝงเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายจนเป็นที่มาของคำว่าจีนเทา ล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้สัมภาษณ์กับไทย PBS ชี้แจงบอกว่าผลของคดีที่เกิดขึ้นไม่ได้ผิดคาดไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะเคยเตือนไปแล้วว่าสำนวนคดีมีความบกพร่องแต่ว่าช่วงท้ายในการทำคดีตัวเขาเองก็ถูกผบ.ตร.ในยุคนั้นสั่งให้ยุติทำคดีจึงไม่ได้ทำคดีนี้ต่อค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อปี 65 ตำรวจขยายผลในคดีผับจินหลิงนะครับโดยขอหมายจับนายตู้ห่าวพร้อมพวกครับแล้วก็เปิดปฏิบัติการค้นเครือข่ายในพื้นที่กระจายอยู่ 20 จังหวัดนะครับโดยติดตามยึดทรัพย์ได้กว่า 1,000 ล้านบาทครับวันที่เข้าจับผับจินหลิงแล้วก็วันที่ไปค้นบ้านของนายตู้ห่าวนั้นตำรวจไม่พบตัวนายตู้ห่าวครับแต่ภายหลังตู้ห่าวเนี่ยเข้ามอบตัวแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับโดยเฉพาะข้อหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ กว่า 2 ปี 4 เดือนครับที่คดีความเข้าสู่การพิจารณาของศาลนะครับวันนี้ศาลมีคำพิพากษาให้ยกฟ้องนายตู้ห่าวพร้อมพวกรวม 19 คนครับให้เหตุผลว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอและหากดูรายละเอียดในคำพิพากษาศาลจำแนกเป็น 3 คดีใหญ่นะครับคดีแรกก็คือกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรืออั้งยี่ซ่องโจรครับศาลพิเคราะห์แล้วไม่พบพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงของโจทก์ที่ชี้ชัดได้ว่าจำเลยมารวมกันและกระทำการเข้าข่ายเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือเป็นอั้งยี่ซ่องโจรจึงให้ยกฟ้องคดีที่2ครับเป็นคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินครับซึ่งมีความผิดมูลฐานมาจากคดียาเสพติดศาลระบุว่าพยานหลักฐานโจทก์ไม่มีน้ำหนักมากพอให้ฟังได้ว่าการสอบธุรกรรมเส้นทางทางการเงินในบัญชีแยกได้ว่าเงินได้มาจากยาเสพติดหรือเงินได้มาจากการขายอาหารเครื่องดื่มในสถานบริการจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยแล้วก็ให้ยกฟ้องครับส่วนข้อหาสุดท้ายครับเป็นความผิดข้อหาจำหน่ายยาเสพติดนะครับมีจำเลยที่1และจำเลยที่4รับสารภาพให้ตัดสินจำคุก27 ปี 6 เดือนปรับ1 ล้านบาท 690,000 บาทครับส่วนจำเลยที่5ยังมีความผิดการจัดตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตและเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาตินะครับสั่งจำคุก28 ปี 12 เดือนปรับ2,600,000 บาทครับ สำหรับจำเลยที่ศาลยกฟ้องในวันนี้นะครับคาดว่าจะถูกปล่อยตัวจากทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางและทัณฑสถานหญิงกลางทันทีครับ
หลังจากมีคำพิพากษาค่ะนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ซึ่งเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังคดีผับจินหลิงและนายตู้ห่าว นายชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตแบบนี้บอกว่าคดีนี้การวางแผนจับกุมผิดพลาดมาตั้งแต่แรกเก็บหลักฐานไม่ครบถ้วนทั้งสถานที่รถยนต์และยังเว้นวรรคตามไปเก็บอีกภายหลังทำให้หลักฐานสูญหายโดยเฉพาะคดียาเสพติดต้องมีหลักฐานครบถ้วนเพื่อเชื่อมโยงแต่ยังมีความขัดแย้งในการทำงานของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานทั้งตำรวจอัยการและปปส.
การปล่อยรถของกลางและผู้ต้องหาคนสำคัญหายไปจึงขาดการเชื่อมโยงทั้งการปล่อยผู้ต้องหากลางทางการปล่อยรถของกลางโดยมีคนหิ้วเงินมาให้มีหลักฐานแต่เรื่องเงียบและตกหล่นหายไปตามกาลเวลา มีผู้เกี่ยวข้องที่เป็นตำรวจปกปิดช่วยเหลือซึ่งไม่ขอพูดชื่อไม่ขอเอ่ยนามทำให้คดีนี้ตกหล่นสาระสำคัญบางอย่างถูกนำออกไปจากสำนวนและตัดต่อภาพจากกล้องวงจรปิดที่ใช้เป็นหลักฐานสำคัญโดยเซิร์ฟเวอร์หายไปและมีเนื้อหาไม่ครบถ้วนถูกตัดต่อ นายชูวิทย์ยังทิ้งท้ายด้วยบอกว่าคดีนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทราบว่าเมื่อต้นน้ำของความยุติธรรมบิดเบี้ยวย่อมส่งผลไปถึงปลายน้ำและอิทธิพลของจีนเทายังมีอีกมากนี่คือข้อสังเกตของนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ค่ะ